สวัสดีครับ พวกเรานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกโรงเรียนราษฎร์บำรุงธรรม จะมานำเสนอนวัตกรรมชั้นเรียนเรื่องน้ำยาล้างจานจากมะนาวเชิญรับชมได้เลยค่ะ
จานที่เรากำลังจะทำนะคะ เราได้มาจากพืชสวนครัวของบ้านนักเรียนเองค่ะ เมื่อผลผลิตเหลือใช้เราก็สามารถนำมาแปรรูปให้เกิดประโยชน์ต่างๆได้ค่ะ ขั้นตอนแรกล้างมะนาวให้สะอาด แล้วนำมะนาวมาผ่าแบ่งครึ่ง หรือแบ่งเป็นสี่ส่วนก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นนำมะนาวมาต้มจนเปื่อย แล้วนำมากรองด้วยตะแกรงเพื่อเอากากออกก่อนค่ะ เมื่อกรองน้ำมะนาวแล้วพักน้ำมะนาวให้หายร้อนก่อนค่ะ เราจะผสมสารเพิ่มฟอง เอ็น เจ็ดสิบ และเกลือเข้าด้วยกัน โดยส่วนผสม หนึ่ง กิโลกรัมใช้น้ำเปล่า ห้า ลิตรนะคะ เมื่อคนส่วนผสมเข้ากันแล้ว ก็เทน้ำมะนาวที่เราเตรียมลงไปได้เลยค่ะ ค่อยๆเทน้ำเปล่าเข้าไปเพิ่มทีละนิด แล้วคนส่วนผสมไปในทิศทางเดียวกัน เมื่อคนส่วนผสมเข้ากันเสร็จแล้ว ก็นำมาพักทิ้งไว้ค้างคืนหนึ่งคืนค่ะ หลังจากนั้นก็นำมาเทใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเป็นการออกแบบแพคเกจจิ้งให้ดูน่าใช้และสะดวกต่อการใช้งาน เราช่วยกันคิดออกแบบโลโก้ เพื่อแปะผลิตภัณฑ์ของเราให้มีความน่ารักมากยิ่งขึ้น เป็นไงบ้างคะ น้ำยาล้างจานจากมะนาวที่เราทำง่ายใช่ไหมล่ะคะ เพื่อนๆสามารถทำตามเองได้ที่บ้านได้เลยค่ะ วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ
เราขอจบการนำเสนอแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ